Clear to land ครับ runway two four ลมนะครับ เจอลมปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะ landing ยากเลย รันเวย์สองสามนะครับ ด้านนี้ก็จะลงง่ายหน่อยหนึ่ง ด้านโน้นจะเป็นตึกเยอะ เราจะบินด้านหน้าไปกับสนามบินก่อนนะครับ บินไปกับสนามบินเพื่อนสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป วันนี้ผมก็อยู่ที่สนามบินอุดรธานีนะครับ จะบิน flight นี้จะบิน วี เอฟ อาร์ นะครับ ไปที่สกลนคร อันนี้ก็จะเป็นชาร์ต วี เอฟ อาร์ ชาร์ตนะครับ เพราะผมจะบินด้วยวิทยุการบินนะครับ จะไม่มี จี พี เอส นะครับ ช่วงนี้จะบินไม่มี จี พี เอส บินนะครับ ก็จะใช้ เอ่อ เอ็น ดี บี นะครับ ความถี่ของสนามบินของสกลนครนะครับ วิทยุความถี่ สามหกห้า เป็นความถี่ของ เอ็น ดี บี นะครับ สามร้อยหกสิบห้า ครับ ตัวสามหกห้า นะครับ แล้วก็ VOR ก็ หนึ่งหนึ่งสี่จุดสอง นะครับ ของสนามบินสกลนคร ก็จะใช้ทิศทางดูทิศทางจากวิทยุ เอ็น ดี บี ตัวนี้แหละครับ วิทยุ วิทยุนำทางตัวนี้แหละ ก็จะใช้เป็นลูกศรชี้เอา ก็คือตัวนี้ เอ็น ดี บี ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวลูกศรชี้ตัวนี้แหละ แล้วก็ตั้งความถี่ไว้ที่ สามหกห้า นะครับ แล้วก็ผมก็จะมาตั้ง VOR ไว้นะครับ อ่า inbound ไว้ที่ inbound สกลนคร VOR ก็ หนึ่งหนึ่งสี่จุดสอง ตัวนี้นะครับ ผมก็ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตั้งไว้ที่ หนึ่งหนึ่งสี่จุดสอง แล้วบินขึ้นไปปั๊บก็รับสัญญาณได้ปั๊บก็ชี้ทิศทางไปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการแนบสัญญาณเอาแนบเข็มกับเส้นทางกับเข็มให้มันอ่าเป็นเส้นเดียวกันตรงด้านนี้นะครับนั่นเอง ก็เดี๋ยวจะทำการติดต่อ ground ก่อนนะครับ start engine ก่อนนะ start engine แล้วก็ทำการติดต่อ tower นะครับ ground tower ของอุดรธานีนะครับผม การ start engine ก่อนนะครับ start engine เรียบร้อยแล้ว flight นี้ก็จะบินเสมือนจริงขึ้นนะครับ ไม่มี จี พี เอส นะครับ จี พี เอส ไม่มีแล้ว เครื่องนี้ไม่มี จี พี เอส นะครับ ก็จะใช้นี่แหละ ฝึกบิน เอ็น ดี บี ฝึกบิน VOR แล้วก็บินทิศทางด้วย VOR กับ เอ็น ดี บี นะครับ ให้มันคล่องก่อน ถ้าเราบินตัวนี้คล่องแล้วก็ไม่มีปัญหาสำหรับการใช้เครื่องบินเล็กนะครับ กับวิทยุการบินกับพวกเครื่องมือของ Instrument ต่างๆนะครับ ประกอบการบินของเครื่องลำนี้นะครับ ก็ฝึกไปนะครับ
Seven. Visibility, niner.
เดี๋ยวเราฟัง
Sky condition, few clouds at one thousand nine hundred feet.
information ก่อนของสนามบินอุดรกันนะครับ ก่อนที่เราจะทำการบินไป
Temperature, one four.
ก็จะเสียเวลา
Two point
หน่อยหนึ่งนะครับ
one three. Altimeter two niner decimal niner two.
ก็จะเป็นความกดอากาศ
I L S runway three zero in use.
นะครับ
Landing and departing runway three zero.
รันเวย์ สามสิบนะ ครับใช้รันเวย์ สามสิบ นะครับ สำหรับ ไอ แอล เอสแล้วก็ Departure นะครับ
V F R aircraft say direction of flight. All aircraft read back hold short instruction.
Report Hold Short นะครับรันเวย์ สามสิบ ด้วยนะครับ
Advise controller on initial contact you have uniform.
อ่าตอนนี้ก็เป็นข้อแนะนำยูนิฟอร์มนะครับ ส่วน time นี้ก็คือเป็น uniform time นั่นเองนะครับ
Udon Airport information uniform zero eight zero zero.
อุดร Ground สวัสดีครับ ผม Tango November Alpha with Uniform ครับ Ready for taxi for departure ครับ เดี๋ยวเรา รอ
Cessna Hotel Sierra, Tango November Alpha taxi to and hold short of runway three zero using taxiway Alpha. Contact tower on one two two decimal five when ready.
Roger ครับ Taxi Short Runway สามสิบ Via Alpha ครับ หนึ่ง สอง สอง ห้า ครับผม Thank you very much ครับ Taxi ไปที่ Hold Short Runway สามสิบ นะครับ Via Alpha Taxiway นี่ผมไม่มีชาร์จนะครับ ผมก็จะออกไปเลยนะครับ จะไม่เสียเวลานะครับ หลังจากที่ผม checklist เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะไปที่รันเวย์สามสิบนะครับ ตอนนี้ จุดหมายปลายทางมานี่คือสกลนครนะครับ จุดหมายปลายทางนะครับ วันนี้ก็เป็น flight อีสานทัวร์ เมื่อวานก็บินมาจากเมืองเลยนะครับ ลงมาลงอุดร วันนี้ก็จากอุดรก็จะเข้าไปสกลนะครับ วันวันหน้าก็อาจจะจากสกลไปนครพนมอย่างนี้นะครับ ก็เป็นทัวร์อีสานนะครับสำหรับ flight ของเราครับ ด้วย <laughs> VOR เอ็น ดี บี นะครับ ไม่มี จี พี เอส นะครับ ก็ฝึกบินนะครับ ฝึกบินไอ้ที่มันไม่ไม่ที่มันยากหน่อย ที่มันไม่สะดวกสบายเท่าไหร่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ มีสามสิบแล้วนะครับ อันนี้เรา East Departure นะครับสำหรับ flight นี้ ก็ Departure ไปก็ไปหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเลยนะครับ อุดร Tower Tango November Alpha Ready for Departure ครับ เดี๋ยวเรารอ เอ ที ซี
Cessna Hotel Sierra, Tango November Alpha cleared for takeoff runway three zero straight out departure approved.
Roger ครับ Clear for take off runway สามสิบครับผม ขอบคุณครับ Clear for take off แล้วนะครับ ลมแรง ลมแรง ผมก็จะหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ โอ้ สวยงามตรงชอบสระตัวน้ำตรงนี้มากเลย สระน้ำตรงนี้สวยงามมากเลย แล้วก็จะบินนะครับ ค่อยๆบินไปนะครับ ออกไปทางโน้นละ ออกไปทางทิศตะวันออกครับ Flap up Flap up แล้วนะครับ หันทิศทางไปทางทิศตะวันออกนะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเนาะ ก็จะไปที่ระดับความสูง สามพัน ฟีตนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ทางทิศตะวันออกแล้ว maintain ทิศตะวันออกแล้วนะครับ จับสัญญาณ VOR ได้แล้วนะครับผม ตรงนี้ VOR ก็จับสัญญาณของสกลนครได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตั้ง nav ของ VOR ให้มัน nav VOR ของเราผมตั้งไปทางทิศตะวันออกแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะบินให้เส้นมันเข้าไปที่เส้นกึ่งกลางของ VOR นะครับ ผมก็จะหันปรับทิศทางหน่อยนะปรับ VOR ไว้ตรงแล้วครับ ทิศทางแล้วก็เส้นของรัศมีของ VOR ก็ตรงนะครับ นี่ก็มาดูวิวก่อนนิดหนึ่งก่อน ของอุดรธานีก็จะเริ่มบินออกจากตัวนอกเมืองอุดรแล้วนะครับผม ว่า VOR ผมปรับไว้ตรงนะครับ อ่า ผมก็ปรับ อ่า ตัวทิศทางนะทิศทางตะวันออกตรงแล้ว ผมใช้ตัวข้างบนเป็นหลักนะครับ ดูทิศทางข้างบนเป็นหลัก แล้วก็มาปรับทิศทางของ VOR ให้ตรง แล้วก็ให้เส้นมันแนบกันนะครับ ให้เส้นมันชิดกันนั่นเอง ระหว่างเส้นรัศมีกับเส้นทิศทางให้มันติดกัน เราก็จะผมก็จะได้ทิศทางของที่เราจะบินไปสกลนครคือทิศทางนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ เอ็น ดี บี เราเรายังไม่ทำงานเลยครับ เฉยอยู่นะครับ เข็มยังไม่ชี้ไปสกลนะครับ ตอนนี้นะ เข็มยังไม่ชี้ไปสกลนครเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่ความสูง สามพัน ฟีต เข็ม เอ็น ดี บี ยังเฉยอยู่เลย ไม่เป็นไรครับ เราไปเรื่อยๆก่อน ก็บินไปตามทิศของ VOR นะครับ ตอนนี้ก็ VOR ก็กำหนดไปที่ประมาณ ประมาณ เก้าสิบ องศาเหนือนะครับ สิบ องศาเหนือ แล้วก็จะ หันเข็มทิศของเครื่องไปที่ สิบ องศาเหนือนะครับ ตามของที่ VOR กำหนดไว้นะครับ อ่า แล้วก็ปรับ แล้วก็ปรับตำแหน่งไปที่ สิบ องศาเหนือ
สิบ องศาตะวันออกนะครับผม สิบ องศาตะวันออกนะครับ
ไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับไฟล์นี้ สกลนครก็ห่างจากอุดรธานีก็ เจ็ดสิบเจ็ด nautical mile ก็ใช้ ระยะในการบินก็ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนั่นแหละครับ จากอุดรไปนะครับ ใช้เวลามากเลยครับ จี พี เอส ไม่มีนี่ก็บิน VOR ไฟล์นี้ ครับ นำเทียนนำทางด้วย VOR ไป ก็นำทางด้วย VOR นะครับ VOR ก็ กำหนดไปที่ สิบ องศาเหนือนะครับ อ่า สิบ องศาตะวันออกนะครับ พูดผิด สิบ องศาตะวันออกเข้าไป ตามทิศทางของ VOR นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ไม่ได้บอกไว้ว่าห่างจากสถาสถานี VOR กี่ nautical mile นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องวัดมันรุ่นเก่า มันไม่บอกระยะนะครับ รุ่นนี้นะ ไม่ได้บอกระยะเลย เราต้องสอบถามจาก เอ ดี ซี เวลาเรา contact เอ ดี ซี แล้วก็สอบถาม ว่า inbound กี่ nautical mile นะครับ บินไปตาม VOR นะครับ ไปเรื่อยๆ ก็บินเป็นเส้นตรงนะครับ สูง สี่พัน ฟีตนะครับ สี่พันห้าร้อย ฟีตตอนนี้ บินไปทางทิศตะวันออกก็เป็นเลขคี่นะครับ ต้องบินประมาณ ห้าพัน สามพันห้าร้อย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าบินทางทิศตะวันตกก็จะเป็นเลขคู่นะครับ แต่มันเราเครื่อง VFR มันก็บางทีมันก็ควบคุมยาก เดี๋ยวก็ขึ้นขึ้นลงลงนะเครื่องเรา เราจะให้มันนิ่งที่ สามพัน ตลอดมันก็ไม่ได้ บางทีก็เผลอนะครับ เผลอความสูงมันก็ขึ้นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นอ่างน้ำอูมนะครับ อ่างน้ำอูนนะครับ น้ำอูม น้ำอูนนะครับ แถว บ้านดงคำโพนี่แหละ แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วตรงนี้ครับ ถ้าสังเกตเห็นว่าจะเห็นอ่างตรงนั้นนี่นะครับ เป็นอ่างด้านหน้าเรานะครับ ก็อ่างด้านนี้แหละ ตรงไปก็จะเป็นสกลนครเนี่ยนะครับ ตรงไปผ่านอ่างตัวนี้ไปก็จะเป็นสกลนครนะครับ ข้ามภูเขาไป เราจะเห็นเส้นทางเหลืองๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็นะครับ ก็จะมาสกลเนี่ยนะครับ ข้ามภูเขาไปนี่ก็จะใช่แล้วนะครับ แสดงว่าเรามาถูกทางนะครับ นี่ผมดูใน Google Map ก็แสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว เราข้ามข้ามอ่างน้ำอูมไปนะครับ แล้วก็จะถึงสกลนครพอดีพอดีเลย เป็นภูพาน ตรงนี้เป็นภูพานนะครับ โอ้ ผมก็ไม่เคยมานะ ผมก็บินมาสุ่มๆตาม VOR เนี่ยแหละ VOR พามา แล้วก็ทิศทาง VOR พามา แล้วก็ มาถึงน้ำอูมแล้วครับ น้ำอูม น้ำอูมแล้วก็ ข้ามภูพานครับด้านหน้าเป็นภูพานแล้วก็จะ มุ่งสู่สกลนครนะครับถูกต้องนะครับตรงนี้เรามาถูกทางแล้ว VOR ไม่หลอกเรานะครับ น้ำบูมนะครับ VOR สั่งให้ไปที่สิบองศานี่เมื่อกี้ผมพูดแล้วมันไปสิบสององศาเดี๋ยวผมก็จะ กลับนิดหน่อยนะครับกลับคืนนิดหน่อย heading นิดหน่อยปรับ heading ให้มันได้สิบนะครับประคอง heading ไปที่ประมาณสิบตอนนี้สิบเอ็ดองศานะครับ ผมก็ปรับให้มาสิบอย่างนี้นะครับ อ่าโอเคตอนนี้เราได้สิบ เดี๋ยวเราข้าม ข้ามนี่ก่อน ภูพานครับ เอ็น ดี บี ทำงานแล้วชี้แล้วครับลูกศร เอ็น ดี บี ชี้ที่ทางไปสนามบินแล้ว มาแล้วครับทีนี้เราก็มา flight tuning อยู่ที่ เอ็น ดี บี นี่แหละทีนี้นะครับ VOR ก็เราก็จะใช้ เอ็น ดี บี เป็นตัว นำทาง step สุดท้ายนะครับ step สุดท้าย อ่า ระยะไกลเราใช้ VOR มาถึงสนามมามาถึงสนามบินแล้วก็จากนั้นก็ระยะใกล้เข้ามาก็ละเอียดหน่อย ก็ เอ็น ดี บี จะชี้ทิศทางให้เรานะครับ อันนี้ก็ เอ็น ดี บี เข็มชี้ไปแล้วครับเข็มเหลืองๆเนี่ยชี้ไปแล้ว ต้องเราต้องเลี้ยวขวาหน่อยนะครับ เลี้ยวขวาไปนะครับ บอกให้เราเลี้ยวขวาไป เราก็จะทำการเลี้ยวขวาไป ไปตาม เอ็น ดี บี นะ แสงไฟ ไอ แอล เอส ของสนามบินสกลนครนะครับเห็นแล้วครับ แวบๆๆอยู่ด้านหน้านะผมเห็นสกลนครแล้วนะครับตอนนี้ สนามบินแล้วก็จะบินเข้า VOR แล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมก็จะไปตั้งลำนะครับลง landing runway สองสี่ มาตั้งลำสกลนคร ก็สวยงามนะครับ ของสกลนครก็มีอ่างมี ผมไม่มั่นใจนะว่าเป็นอ่างอะไรนะครับเป็นแม่น้ำอะไรทางด้านนี้ ก็ถือว่าสวยงาม เดี๋ยวเรามาตั้งลำ สวยอยู่นะครับโอ้สะท้อนแสงมากเลย แสบตามากเลยครับ หาที่บังตาก่อน สะท้อนแสงมากเลย งานนี้ โอ้ Clear to land ครับ runway two four ลมนะครับ เจอลมปกปกจะ landing ยากเลย รันเวย์สองสามนะครับ ด้านนี้ก็จะลงง่ายหน่อยหนึ่ง ด้านโน้นจะเป็นตึกเยอะ เราจะบิน ด้านหน้าไปกับสนามบินก่อนนะครับ บินไปกับสนามบินเพื่อ เอียงหน้าเอียงหลังเครื่องล้อไม่ค่อยดีแล้วครับ สะบัดเป๋แล้ว เป๋หน้าเป๋หลังนะครับ เห็นไหมครับเป๋หน้าเป๋หลังเนี่ย เป๋หลังเครื่องเรา กว่าจะมาได้ กว่าจะลงได้ โอ้ ใช้เวลา ห้าสิบ กว่านาทีนะครับ ใช้เวลาห้าสิบกว่านาที กลับมาไม่ถึงแล้วครับ VOR บิน VOR มาจาก